สวัสดีจ้า นี่มาเฮ็ดงานวันแรกเลยหลังจาก หลังจากติดโควิด ยังบ่หายดีจ้ะแต่ว่า แต่ว่าก็ก็ดีขึ้นบ่บ่ไอบ่ไอบ่มีไข้แล้วซี้นะ ก็เลยแบบว่าพอสิเฮ็ดงานได้ก็เลยมาเฮ็ดงานเลยแต่ว่าก็ยังเมื่อยเมื่อยเร็วจ้ะเมื่อยเร็ว เฮ็ดหยังนิดๆหน่อยๆจั่งซี้แค่แค่ดูดฝุ่น จับเครื่องดูดฝุ่นนี่ก็หอบแฮกๆแล้วเดะ เนาะเพราะว่าปอดเราอาจจะถูกทำลายไปบางส่วนเฮ็ดให้เราเมื่อยเร็วจั่งซี้เนาะ แล้วพี่น้อย พี่น้อยเป็นอยู่มื้อนี้ก็เข้ามื้อ มื้อที่เจ็ดละ เข้ามื้อที่เจ็ดนะคะก็คิดว่า มันสิดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บ่อยากนอนอยู่บ้านนะคันแฮ่งนอนแฮ่งแฮ่งจมแฮ่งนอนแฮ่งทรุดนะพี่น้อยเป็นคนที่แบบว่า บ่อยากนอนโดนแค่อาทิตย์หนึ่งที่นอนนี่ก็รู้สึกว่า แย่มากๆเนาะคันบ่คันบ่สุดๆอีหลีก็ ก็บ่นอนบ่พักดอกจ้ะแต่ว่ามันก็เป็นเหตุสุดวิสัยเนาะ วันนี้พอแต่เริ่มฟื้นโตได้เพราะหยังก็ยังบ่หายดีดอกแต่ว่าก็ ก็อยากมาเฮ็ดงานก็บ่อยาก บ่อยากให้ร่างกายเรามันมันมันทรุด คันมาเฮ็ดงานมันอาจจะดีอาจจะอาการอาจจะดีขึ้นเร็วจั่งซี้นะ แต่ว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะก็ดีที่งานที่พี่น้อยเฮ็ดมันบ่แม่น มันบ่แม่นงานที่เร่งรีบมันเป็นงานที่แบบว่า เฮ็ดเมื่อยก็นั่งพักบ่มีผู้ใดมามามาคอยคุมงานบ่มีผู้ใดมาคอยอ่า มาคอยไอ้นั่นน่ะมาอยู่ไอ้คอยบงการเราโน่นนี่นั่นนะเฮ็ดตามที่เราเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ไหวเราก็เมื่อยเราเราเมื่อยเราก็นั่งพักจั่งซี้นะพี่น้อยก็เฮ็ดไป ตอนนี้ก็เฮ็ดได้มาประมาณชั่วโมงกว่า ตอนนี้พี่น้อยพักก่อนเพราะว่าพี่น้อยเมื่อย <laughs> ก็มาพักกินน้ำแล้วก็ แล้วก็สิเฮ็ดต่อเนาะเหลืออีกก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง เฮ็ดนี่เฮ็ดไปแล้วชั่วโมงครึ่งเหลืออีกประมาณชั่วโมงครึ่งพี่น้อยเฮ็ดงานแค่สามชั่วโมงเนาะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไป ก็หวังว่าสิบ่ สิบ่เป็นอิหยังมากมายคิดว่าร่างกายเราพอสิพอสิเฮ็ดได้ถือว่าได้ออกกำลังไปนำจั่งซี้นะ อาการอื่นๆก็บ่มีหยังมากมายก็แค่มันเมื่อยรู้สึกว่ามันเมื่อยเร็วเท่านั้นเองก็ธรรมดาเนาะ คนเราหลังจากป่วยก็ ก็ยังบ่ทันได้พักฟื้นดีก็ก็ต้องใช้เวลานิดนึง ใช้เวลานิดนึง หัวก็ยุ่งจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่เห็นบ่นอน แบบว่ามันนอนหลายนอนไอ้ เจ็ดมื้อเจ็ดมื้อเจ็ดคืนแบบว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะนอนนอนไอ้นอนไอนอนเห่าอยู่ซี้นะเสียงก็บ่มีนะแรกๆนะ ตอนนี้ก็เสียงก็เริ่มมาเสียงเริ่มหาย ตอนนี้ก็เสียงก็มาแล้วจากที่ให้หายไปเสียงก็เริ่มมาก เดี๋ยวอันพักจักหน่อยก็สิเฮ็ดงานต่อบรรยากาศดี บรรยากาศดีแดด เฮ็ดถ่ายอยู่ในครัวอยู่ในครัวแล้วก็ถ่ายอยู่นี่ก็สิเป็นสวน สวนหลังบ้านหม้องที่เฮ็ดงาน อันน่ะสวนเขาพี่น้อยบ่ได้ไปเกี่ยวดอกบ่ได้เฮ็ดให้เขาดอกเฮ็ดแต่งานในบ้านเฮ็ดแล้วก็คือ เฮ็ดแล้วก็คืออ่าก็คือจบเนาะ แค่นั้นล่ะ แค่เว้านี่ก็ยังเมื่อย <laughs> ผู้ใดเป็นคือพี่น้อยบ่ มันคักอีหลีเดะโรคอันแนวนี้ โรคไอ้คนโคนี่ว่าผู้ใด เป็นก็คือสิอาการก็คือสิบ่ได้แตกต่างกันดอกเนาะ ก็ดีจ้ะคันเฮ็ดผ่านมื้อนี้ไปได้ก็ ก็โอเคละเพราะว่าพี่น้อยก็สิได้ ถือว่าได้ออกกำลังกายแล้วก็สิได้ค่อยๆเฮ็ดไป เพราะว่างานก็ก็โชคดีที่งานที่พี่น้อยเฮ็ดมันบ่ มันบ่เป็นงานที่มีคนมาคอยคุมงานเนาะพี่น้อยก็เลยเฮ็ดแบบว่าสบายๆ แต่ก็บ่ถือว่า สบายเกินไปบ่แม่นว่าบ่มีคนคุมงานหรอกเฮ็ด เฮ็ดงานให้เขาบ่เต็มที่เต็มที่คือเก่าจ้ะแต่แค่เราจิ ร่างกายเรามันเมื่อยเร็วเราก็พักพักแหน่แต่ว่างานเต็มที่จ้ะงานก็ สะอาดเรียบร้อยปกติเหมือนเดิม คันบ่เรียบร้อยคันบ่คัน คันงานเราบ่แล้วงานเราบ่สะอาดพี่น้อยก็สิเฮ็ดให้เขาล่วงเวลาไปจนกว่าที่สิเฮ็ดเป็นแบบปกตินะบ่แม่นว่าถึงเวลากลับกลับบ้านสามชั่วโมงปุ๊บกลับบ้านปั๊บ บ่แม่นจั่งซั้นเนาะก็ยังเฮ็ด จนกว่ามันสิเรียบร้อยปกติที่เราเคยเฮ็ด ถึงร่างกายเราสิบ่ไหวร่างกายเราสิเมื่อย แต่ว่างานทุกอย่างก็คือปกติ นี่คือนิสัยถ้าว่าเฮ็ดงานบ่บ่ปกติเฮ็ดงานบ่แล้วบ่เรียบร้อยจั่งซี้เรากลับไปบ้านเราก็บ่มีความสุขใจเดะมันสิมีความว่าคาๆหัวใจ รู้สึกว่ามันเฮ็ดงานให้เขาบ่เต็มที่ มันรู้สึกว่ามันมันบ่สำบายใจ อันนี้ เดี๋ยวผู้ใดเป็นบ่เนาะแต่ว่าพี่น้อยเป็น คันเฮ็ดงานให้เขาดีเฮ็ดงานให้เขาเรียบร้อยรู้สึกว่าเราเราพอใจแล้วจั่งซี้ มันก็สบายใจเดะกลับไปนะกลับไปบ้านเราก็เออ เป็นนั่งแบบว่าภูมิใจโอเคงานเรียบร้อยงานสะอาด แบบนี้จ้ะ โอเคจ้ะมาอัปเดตให้ฟังซื่อๆดอกว่าพี่น้อยมาเฮ็ดงานหลังจากที่พี่น้อยอ่าฟื้นจากการเป็นโควิดเป็นจั่งใดเนาะ ก็นี่ล่ะจ้ะ อาการหลังจากที่เป็นก็คือสิเมื่อย ก็หลายๆคนก็สิมีอาการเมื่อยเนาะ มันก็เห็นน้องแมวอยู่ข้างหลังบ้าน เห็นน้องแมวน่ารัก สีเทาๆ <laughs> ไม่ยืนจ้องพี่น้อยอยู่น่าฮักแท้ ยืนจ้องนั่งเบิ่งกันอยู่หั่นล่ะ เนี่ยนั่งต้องมองอยู่หลังบ้านนะจ๊ะ แมวของข้างบ้าน โอเคจ้ะพี่น้อยก็สิพักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสิ ขอตัวไปเฮ็ดงานต่อก่อนเนาะ จะต้องขึ้นไป เฮ็ดชั้นบนเพราะว่าชั้นล่างนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปเฮ็ดข้างบนค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน กะผู้ใดกะบ่ทันได้เป็นกะ รักษาสุขภาพด้วยจ้ะก็ว่ากันเป็นแล้วก็ ก็แล้วแต่ร่างกายคนเฮาเนาะคนมีภูมิต้านทานแต่ละคนมันบ่คือกันเป็นน้อยเป็นหลายก็แล้วแต่แต่ร่างกายของของของแต่ละคนเนาะแต่ของพี่น้อยนี่ก็ถือว่า ถือว่าหนักอยู่ จากที่พี่น้อยเป็นนะว่าพี่น้อยจะบ่คนที่แบบบ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยป่วยแต่คันได้ป่วยพี่น้อยก็สิป่วยหนัก นะคะเนาะการรักษาสุขภาพกันทุกคนจะขอให้ ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนทุกคนจ้ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย